มันจึ้งมาก <laughs> กดดันเลย สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับไอค่ะ ช่อง Sabaidee Market ค่ะ วันนี้นะคะไอจะมารีวิวสินค้า นั่นก็คือผ้าอเนกประสงค์สารพัดประโยชน์ มารอดูกันเลยนะคะว่าสินค้าของเรานั้นจะมีหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ก่อนที่จะไปดูนะคะ อยากให้ทุกคนนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นการแจ้งเตือนด้วยนะคะ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเรานะคะ บริษัทสบายดีเอ็กเพรสขนส่งไปลาว ท่านใดที่อยากขายของออนไลน์ไปลาวนะคะ สามารถสแกนด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ค่ะ เราไปดูสินค้าพร้อมกันเลยค่ะ ไปดูกันเลย นี่นะคะเป็นผ้าอเนกประสงค์นะคะ ที่เราสั่งมาจากแอป Shopee ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปแกะดูพร้อมกันเลยนะคะ ว่าผ้าด้านในนั้นจะเป็นยังไงค่ะ ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ นี่ ผ้าตัวนี้นะคะจะผลิตจากผ้านาโนค่ะ ซึมซับน้ำได้ดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็แห้งเร็วมากๆด้วย เนื้อผ้าตัวนี้นะคะมีความนุ่มด้วยค่ะ ทนต่อความร้อนด้วย ผ้าตัวนี้นะคะยังสามารถเช็ดคราบที่ฝังลึกได้ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับขนาดของผ้านะคะ ตัวนี้ก็ประมาณนี้เลยค่ะ ถือว่าผืนกำลังพอดีเลยค่ะ แล้วก็ยืดได้ด้วยนะคะ ผ้าตัวนี้นะคะสามารถเช็ดรถเช็ดช้อน เช็ดห้องน้ำหรือว่าเฟอร์นิเจอร์ภายในบ้านได้ด้วยค่ะ น้องตัวนี้นะคะยังทำความสะอาดได้ง่ายมากๆเลยค่ะ ถูแค่นิดเดียวนะคะคราบก็สามารถหลุดออกหมดได้เลยค่ะ เหมือนกับกระดาษทิชชู่เลยค่ะ แต่ว่าน้องนะคะสามารถซักแล้วนำกลับมาใช้ใหม่ได้อีกด้วยนะคะ สีของผ้านะคะที่เราสั่งมานะคะ เราสั่งสีฟ้ามาค่ะ น่ารักสดใสมากเลย มีลวดลายเป็นสีฟ้าตัดกับสีขาวนะคะ สินค้าตัวนี้นะคะไอสั่งมาจากแอป Shopee ค่ะ ในราคาเพียง 80 บาทเท่านั้นนะคะทุกคน ถือว่าถูกมากๆเลยค่ะ แล้วน้องนะคะยังบรรจุมาถึง 80 แผ่นค่ะ ถือว่าเยอะมากๆนะคะ แล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคามากเลยค่ะ มันดีมากๆเลยค่ะทุกคน มันจึ้งมาก ต่อไปนะคะเราจะไปทดลองการใช้ผ้าสารพัดประโยชน์ตัวนี้ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ มาดูผ้าอเนกประสงค์สารพัดประโยชน์ของเรานะคะ น้องสามารถทำความสะอาดอุปกรณ์ได้หลายชิ้นเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นที่นั่งเก้าอี้ กระจก ไฟหน้ารถ กระโปรงรถ จาน ช้อน และเครื่องครัวต่างๆ รวมไปถึงอุปกรณ์อื่นๆอีกหลายอย่างเลยค่ะ น้องสามารถซักแล้วนำไปตากแห้ง แล้วนำกลับมาใช้ใหม่ได้อีกด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับของรีวิววันนี้ ใครที่สนใจสินค้านะคะ เข้าไปสั่งได้ที่แอป Shopee ได้เลยค่ะ ในราคาเพียง 80 บาทเท่านั้นค่ะทุกคน รวมค่าขนส่งด้วยนะคะ ถือว่าราคาคุ้มสุดๆเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะไอก็ขอตัวลากลับไปก่อนนะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นการแจ้งเตือนด้วยนะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนของเราด้วยนะคะ บริษัทสบายดีเอ็กเพรสขนส่งไปลาว ใครที่อยากขายของออนไลน์ไปลาวนะคะ สามารถสแกนได้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย